สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่นะฮะคลิปนี้เป็นคลิปสาระนานๆผมจะมีสาระทีนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องกล้องแล้วก็การถ่ายรูปกันนะครับถ่ายรูปยังไงให้ได้แบบนั้นแบบนี้แบบที่อยากจะได้แบบถ่ายคนยังไงให้สวยหนูจะถ่ายยังไงเพราะว่ายุคนี้นะฮะมันเป็นยุคของกล้อง compact กล้อง mirrorless นะครับหรือ ดี เอส แอล อาร์ ก็ตามซึ่งมันแปลกมากเพราะว่าผมคิดว่ายุคนี้เนี่ยคนจะใช้กล้องมือถือกันเยอะกลับกลายเป็นว่ากล้อง compact หรือว่ากล้องที่เป็นรูปแบบที่เป็นกล้องอย่างเงี้ยฮะคนซื้อใช้เยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฮิตกันหนักมากนะครับกับ Leica นะฮะหรือว่าจะเป็นฟูจิหรืออะไรก็ตามนะครับซึ่งกล้องทุกตัวนะครับก็จะมีพื้นฐานเหมือนกันที่เราจะต้องรู้นะครับเอออันนี้ถ้าถ้าชอบก็ฝากแชร์กันไปหน่อยนะเพราะว่าเป็นความรู้ในการถ่ายรูปนะครับว่าจะถ่ายรูปออกยังไงถ่ายแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นอยากได้รูปแบบนี้ต้องทำยังไงเลนส์คืออะไร F-Stop คืออะไร Speed Shutter คืออะไร ไอ เอส โอ คืออะไรนะครับง่ายๆเลยผมจะสอนแบบพื้นฐานฟังปุ๊บเข้าใจปั๊บถ่ายเป็นเลยนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับการที่เราจะรู้จักกล้องตัวหนึ่งเนี่ยนะครับบางคนถ่ายก็ถ่ายถ่ายแต่โหมด auto อย่างเดียวใช่ไหมครับคือปรับไปโหมด auto แล้วก็มีหน้าที่กดชัตเตอร์แต่ก็ไม่รู้อะไรเลยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามารู้กันนะฮะกล้องนะครับจะมีตรงนี้ครับเรียกว่า F-Stop นะครับจำไว้เลยนะฮะ F-Stop นะครับแล้วก็มีคำว่า Speed Shutter นะฮะ F-Stop คือรูรับแสงฮะนี่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีกล้องจะมีรูรับแสงนะฮะแต่ผมจะลองปรับให้ดูนะฮะอ่ะนี่นะฮะไม่รู้ว่ามันเห็นไหมนะครับรูรับแสงนะฮะเราเรามองเข้าไปมันจะเป็นเขาเรียกว่าเรียกว่าอะไรอะไดอะแฟรมป่ะเออนั่นแหละนะฮะจำง่ายๆเลยนะฮะก็คือว่าถ้าเราอยากได้รูปแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับหรือว่ารูปแบบนี้นี่นะครับหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับแบบข้างหน้าเนี่ยจะชัดนะครับแล้วด้านหลังเนี่ยละลายไปเลยเนี่ยนะฮะชอบมากหลายคนชอบมากว่าโหจะทำยังไงให้ได้แบบนี้ทำไมถ่ายแล้วไม่ได้แบบนั้นแบบนี้นะครับจำไว้เลยครับปรับ F-stop ให้ต่ำที่สุดนะครับอย่างกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ F-stop ได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรับให้ต่ำที่สุดเพื่อให้ได้ภาพที่หน้าชัดหลังเบลอนะครับ Speed Shutter ใช้เท่าไหร่นะครับ Speed Shutter ใช้เท่าไหร่ก็ได้นะครับให้ให้ภาพมันแสงพอดีนะฮะนี่กล้องด้านหลังเนี่ยมันจะมีตรงนี้ดูนะครับดูไว้หลายคนไม่เคยดูเลยเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้นี่กล้องมัน ไม่โฟกัสเลยเนี่ยมันหรือมันสว่างไปหรือยังไงนะฮะเอาดูตรงเนี้ยนะฮะตอนที่เราถ่ายนะครับกล้องมันจะมีการวัดแสงนะฮะตรงนี้นะครับให้เข็มเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะฮะมันมองไม่เห็นนะสิเนี่ยผมอยากจะให้ได้ดูนะเนี่ยแสงมันโอเวอร์ไปนะฮะจอมันสว่างไปกล้องมันรับไม่ได้นะครับก็คือให้เข็มมาอยู่ตรงกลางนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมมีเทคนิคที่จะทำให้การถ่ายภาพคนมันสวยขึ้นนะฮะเนี่ยเราดูภาพนี้นะครับนี่ภาพนี้นะฮะเห็นไหมครับว่านี่คือภาพจากหลังกล้องไม่มีการแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะไม่มีการแต่งอะไรเลยนะครับอ่าให้ดูภาพนี้เห็นปะเนี่ยไม่มีการแต่งอะไรเลยถามว่า ทำยังไงนะฮะ เทคนิคง่ายๆที่ผมใช้เลยนะครับ คือว่าให้เพื่อนๆเนี่ยปรับ over ไปหนึ่ง stop นะครับ นี่มันจะมีฟังก์ชันตรงเนี้ยฮะ ที่เราสามารถปรับได้นะครับ ให้เราปรับมาเลยฮะ over หนึ่ง stop นะครับ มันจะทำให้การถ่ายภาพคนนะฮะมันฟุ้งฟิงขึ้น เออ แล้วผมใช้แล้วแบบผมผมชอบเลยนะฮะ คือการการทำอย่างนี้มันทำให้เราเหมือนเป็นการขี้โกงนะฮะ ไม่ต้องไปแต่งในโปรแกรมอีกรอบนึง เพราะว่าหลายคนเวลาถ่ายรูปแบบ portrait มาเนี่ย ก็อยากจะได้แบบผิวขาวๆ ใสๆ ฟุ้งฟิ้งใช่ไหมครับ แล้วบางคนแบบไปใช้กล้องฟุ้งฟิ้งอ่ะ มันหลอก แต่ว่าการที่เราปรับชดเชยแสงขึ้นไปหนึ่ง stop เนี่ย มันทำให้แบบนะครับ หน้าตาของแบบหรือว่าแสงโดยรวมนะครับ มันดูฟุ้งฟิ้งขึ้นนะฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ rim light เอยต่างๆ เอยนะฮะ อ่ะ แล้วหลายคนถามว่าอ่ะแล้วทำแล้วถ้าอยากจะถ่ายภาพให้มันแบบว่าถ้า f-stop มันเยอะๆเนี่ยเป็นยังไง นี่นะฮะ เราดูภาพนี้นะฮะจำหน้าจำหน้าน้องบาสไว้นะฮะ แล้วดูด้านหลังนะครับ เออ ดูนะครับ แล้วดูภาพนี้ อ่ะ เห็นไหมครับว่า กล้องตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ่ายออกมาแล้วแตกต่างกัน เพราะว่า ปรับ f-stop ต่างกันนะฮะ นี่ f-stop คือตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ หนึ่งจุดเจ็ด มันจะแบบหน้าหน้าชัดหลังเบลอแบบสุดๆเลยนะฮะ ถ้าเราปรับไปที่ ห้าจุดหก ภาพก็จะออกมาเป็นแบบน้องบาสแบบนี้ฮะ เห็นไหมครับว่าหลังมันจะไม่ได้ละลายมากก็คือเก็บรายละเอียดทั้งภาพ หมายความว่าแล้วเราจะเลือกใช้ยังไงทำไมถึงจะต้องเลือก F น้อย F มากนะครับ เวลาเราจะถ่ายรูปแบบวิว หรือแบบทะเล หรือแบบอยากจะได้ภาพแบบที่มันเป็นแบบ landscape นะครับ ที่เราต้องการการความชัดทั้งภาพเนี่ยเนี่ยอย่างนี้ไม่ชัดเนี่ยกล้องไม่ยอมโฟกัสเนี่ยอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ใช้เป็นแบบว่าใช้ F เยอะๆนะครับ แล้วก็แสงเวลาเราใช้ F เยอะเนี่ยเราก็ต้องใช้ speed ต่ำลงอาจต้องใช้ขาตั้งกล้องอะไรเงี้ยนะฮะเข้าใจไหมฮะก็คือง่ายๆเลย F น้อยได้ภาพแบบภาพถ่ายคนหน้าชัดหลังเบลอถ้า F มากก็ชัดทั้งภาพแค่นี้ฮะ keyword เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปจับกล้องตัวไหนไม่ต้องตกใจนะครับ ดูเลยว่าปรับ F ได้เท่าไหร่ speed ได้เท่าไหร่ ดูเข็มตรงกลางนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางก็คือแสงพอดีมาด้านบวกก็ over หน่อยนะฮะ ถ้ามันไปลบก็ under นะฮะ แต่ว่ามีเทคนิคนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยากจะถ่ายวัตถุสีดำนะครับ เอาสีดำก่อนแล้วกัน ถ้าอยากถ่ายวัตถุสีดำให้มันเป็นสีดำจริงๆนะครับ ให้เราถ่าย under ลงมานิดนึงนะฮะ แต่ถ้าอยากถ่ายสีขาวให้ over นิดนึงนะฮะ เข้าใจไหมฮะ มันเรียกว่าการชดเชยแสง งงปะไม่งงหรอกลองถ่ายดูนะครับ ทุกคนถ่ายรูปได้ตามนั้นสวัสดีครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ ผมขอฝากเพจนิดนึงนะฮะ ชื่อเพจว่าว่างป่ะถ่ายรูปกัน ผมเอาไว้อัพรูปเล่นฝากนิดนึงนะฮะ สวัสดีครับ กดไลค์หน่อยแชร์หน่อย บ๊ายบาย